สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของกลิ่นปากนะครับซึ่งกลิ่นปากนั้นอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ โดยสาระความรู้ตรงนี้เนี่ยเผยแพร่โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เราลองไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ปัญหากลิ่นปากนั้นเป็นปัญหาที่อาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สามารถส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพความมั่นใจในตนเองและการเข้าสังคมได้นะครับสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือปัญหากลิ่นปากยังเป็นสัญญาณบอกโรคที่ซ่อนอยู่ได้ด้วยนะครับซึ่งหากเราปล่อยทิ้งเอาไว้อาจจะก่อให้เกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงได้นะครับ ทีนี้สาเหตุของกลิ่นปากเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน 1ก็คือสาเหตุจากภายนอกก็เกิดจากโรคอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับช่องปากโดยตรงเช่นไซนัสอักเสบคออักเสบต่อมทอนซิลอักเสบ เกิดการติดเชื้อในทางเดินหายใจส่วนต้นหรือระบบทางเดินอาหารมีปัญหาเช่นลำไส้อุดตันกรดไหลย้อน 2. สาเหตุที่2เป็นสาเหตุจากภายในก็เกิดจากปัญหาในช่องปากเช่นทำความสะอาดไม่ทั่วถึงมีเศษอาหารติดตามซอกฟันเหงือกอักเสบฟันผุหรือมะเร็งในช่องปาก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีกลิ่นปากปัญหากลิ่นปากเป็นปัญหาที่หลายคนนั้นไม่รู้ตัวจนกว่าจะมีคนใกล้ชิดช่วยบอกโดยปกติปากของคนเราจะมีกลิ่นปากอยู่แล้ว แต่จะมีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ทีนี้ความเชื่อในเรื่องของกลิ่นปากหลายคนคงเคยได้ยินความเชื่อที่แชร์กันมาถึงพฤติกรรมบางอย่างที่ว่ากันว่าเป็นสาเหตุของกลิ่นปากหรือวิธีแก้ปัญหากลิ่นปากที่ได้ผลความเชื่อเหล่านี้เรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกเราลองมาดูนะครับความเชื่อที่1มีกลิ่นปากเพราะดื่มน้ำน้อย จริงหรือเปล่านะครับความเชื่อนี้จริงบางส่วนเพราะน้ำลายมีความสำคัญต่อการชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆรวมถึงเศษอาหารในช่องปากการดื่มน้ำน้อยทำให้เรามีน้ำลายน้อยลงเมื่อน้ำลายน้อยเศษอาหารจึงมีแนวโน้มที่จะสะสมได้มากขึ้นเกิดการหมักหมมและก็เป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ ความเชื่อที่2มีกลิ่นปากเพราะใส่ฟันปลอมผิดขนาด ความเชื่อนี้จริงนะครับการใส่ฟันปลอมที่ผิดขนาดทำให้ไม่พอดีกับช่องปากฟันปลอมจึงสามารถขยับได้เมื่อรับประทานอาหารก็จะเกิดการสะสมของเศษอาหารใต้ฟันปลอมจนเกิดกลิ่นปากผู้ที่ใส่ฟันปลอมมานานแล้วเริ่มรู้สึกว่ามีปัญหานี้ เป็นไปได้ว่าฟันปลอมอาจจะมีขนาดไม่พอดีควรจะมาพบทันตแพทย์เพื่อตรวจและก็วัดขนาดฟันปลอมใหม่นะครับ ต่อมาความเชื่อที่ 3 มีกลิ่นปากให้บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ 3 เวลา ความเชื่อนี้ก็จริงบางส่วน เนื่องจากน้ำเกลือมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อโรคได้บางส่วน และช่วยบรรเทาอาการเหงือกอักเสบ แต่การบ้วนปากด้วยน้ำเกลือเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้แปรงฟัน เพื่อกำจัดเศษอาหารที่สะสมอยู่ในช่องปากนั้น อาจจะทำให้กลิ่นปากกลับมาได้ ฉะนั้นจึงควรจะแปรงฟันควบคู่ไปกับการบ้วนน้ำเกลือนะครับ ความเชื่อที่ 4 มีกลิ่นปากรับประทานผักสดช่วยได้ ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ เส้นใยในผักสดไม่สามารถช่วยทำความสะอาดฟันได้ หากรับประทานแล้วมีเศษอาหารติดตามซอกฟันแล้วแปรงออกไม่หมด อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดกลิ่นปากได้นะครับ ความเชื่อที่ 5 มีกลิ่นปากให้เคี้ยวหมากฝรั่ง ความเชื่อนี้ก็จริงบางส่วนนะครับ การเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นการกระตุ้นให้น้ำลายเนี่ยออกมามากขึ้น ซึ่งจะช่วยในการชะล้างสิ่งสกปรกที่หมักหมมอยู่ในช่องปาก อย่างไรก็ตามน้ำลายไม่สามารถชะล้างสิ่งสกปรกตามซอกฟันได้หมดกลิ่นปากเนี่ย ก็ยังคงเกิดขึ้นได้ แม้จะเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็ตาม ฉะนั้นควรกำจัดสิ่งสกปรกด้วยการแปรงฟันให้สะอาด จึงจะสามารถแก้ปัญหากลิ่นปากได้นะครับ มีกลิ่นปากอาจเป็นสัญญาณบอกโรคสำหรับคนที่มีกลิ่นปากอาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังมีโรคในช่องปาก เช่น เหงือกอักเสบ หรือฟันผุ แต่หากแปรงฟันสะอาดดีอยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคที่ซ่อนอยู่ เช่น ไซนัสอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือโรคร้ายแรงอื่นๆ ฉะนั้นผู้ที่มีกลิ่นปากแล้วยังหาสาเหตุไม่ได้ จึงควรจะรีบมาพบทันตแพทย์เพื่อ หาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ วิธีการทดสอบกลิ่นปากนะครับ การทดสอบกลิ่นปากเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้ว่าเรามีกลิ่นปากผิดปกติหรือไม่ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี ก็ได้แก่ 1. ให้คนใกล้ชิดช่วยบอก 2. ทดสอบด้วยการใช้ไหมขัดฟัน ใช้ไหมขัดฟันทำความสะอาดตามซอกฟัน เสร็จแล้ววางไหมขัดฟันทิ้งเอาไว้สักพัก แล้วก็ลองดมดู หรือใช้นิ้วแตะน้ำลายทิ้งไว้สักพัก แล้วดม หากมีกลิ่นแสดงว่าอาจจะมีกลิ่นปากผิดปกติ 3. ใช้เครื่องวัดกลิ่นปากนะครับ นี่เป็นวิธีการทดสอบนะครับ วิธีการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันกลิ่นปาก ควรจะแปรงฟันให้ถูกวิธี แปรงลิ้น และใช้ไหมขัดฟันทุกวัน เพื่อทำความสะอาดตามซอกฟันที่แปรงเข้าไม่ถึง หากกลิ่นปากหายไป แสดงว่าเกิดจากการที่เราทำความสะอาดไม่ทั่วถึง แต่ถ้าหากยังมีกลิ่นปากอยู่ ควรจะมาพบทันตแพทย์ เพื่อหาสาเหตุว่าเกิดจากโรคอื่นๆ หรือไม่ เช่นเหงือกอักเสบ ในจุดที่ยังไม่ก่อให้เกิดอาการฟันผุ หรือมีโรคร้ายแรงอื่นๆนะครับกลิ่นปากเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไม่ยาก หากเราหาสาเหตุเจอนะครับ แต่ถ้ายังไม่สามารถแก้ไขได้ ก็ควรจะรีบมาพบทันตแพทย์ เพื่อวินิจฉัยและหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ